ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพาเพลินค่ะ
จากก็ไทย ประเทศไทยแบบที่
ลุงแต่งตัวให้หลาน
ไทย
วันนี้วันจันทร์ค่ะวันนี้คุณลุงแต่งตัวให้เหรอคะ ลุงแต่งตัวให้พี่น้องเมื่อไรกระดุมติดยากยากแต่ละมือแต่ละเว้น
คู่กับเธอก็ไทย
มันลูกมันแล้วลูกใส่ให้มั้ยเอาแข้งมาแข้งขามา
ป้าไม่ใช่
หืม อะไรมันไม่ใช่ลูก มันจะ
เขาเล่ามาพี่ชาย
หรอ ไม่เรียกป่าสิมัดผมให้ลุงเจ้าขึ้นมาให้บ่ได้ดอก
แต่ป้าห้าป้าอาบน้ำให้อ่ะถ้าป้าใส่ถ้าป้าดูกระโปรงให้ดูอ่ะป้าก็เห็นถ้าอยู่อาบน้ำให้ดูให้ดูใส่กระโปรงให้ดูอ่ะ
หรอ
อีลุงไม่เห็นกระดุมเลย
อีลุงไม่เห็นกระดุมเลย
หันหลังมาลูกหันหลังมาหันหลังมา ลูกใส่ง่ายง่าย
เห็ดหูอ่อนค่ะเว้ย
สู ก็ไม่จะไปได้อ่ะ จะบอกว่าฉัน เธอเป็นที่แก
คันนี้ลูกใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้เสร็จแล้ว
จะไป หาพาไปจะไป
ใส่เนคไทความแล้วลูก
ไปตีนะดูนะ
ฉัน ไป
เดี๋ยวยืนก่อนยืนเฉยๆก่อนมันทำยาก
สบายฉันเราจะไปใส่ เรา จะไปสบาย
ไป
ใช่ไหมคะเนคไทค่ะเนคไทค่ะใส่
ไปไหม
บีส
เนคไทด้วยค่ะ
อันนี้ใส่ได้แล้วลูก
จะไปเรา
นั่นแหละ
มาลุงมา
เรียน
ลุงมาลุงมาใส่ให้
ไป
นี่บ่
โรงเรียนจะบอกว่า
เขาใส่โป้งหน่อยบ่
เออ
เรียน
หันหลังมาบัดลูกหันหลังมา
ก็ปีเรียนได้
หันหลังมาหันหลังมาหันหลังมา
ปีเรียนก็จะบอกก็เธอ
ทุ่งเขาอยู่ในอัน
ถ้าฉันจะบอกว่าเราจะเริ่มปี
กระปุกหมดเลย ใส่ถุงเท้าไปเลย
กับป้า
เดี๋ยวป้าจะผมให้บ้าง
ติดแต่กระดุมมันบ่ตอนนี้
อืม ที่กระดุมโต๊ะต้องจำด้วย จำหมดเลยวะ
หรือทั้งสองเลยเหรอ
เออเออพอดีแล้วนะ
หรือทั้งสองเลยเหรอ
ไงป้าอ้วนมาแล้ว กำลังค่ะ ค่ะ
หันมาลูกหันนะฮะลูก เอาสวยแล้ว
โอ้ ใส่ถุงเท้าค่ะลุงถุงเท้าค่ะถุงเท้าอยู่กับพุงพุ่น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 
อ่ะถุงเท้าอยู่ไหน
อยาก
ถุงเท้าแล้วกัน
พา กันเลยแม่บังรับพัก ตัวมีฉันเดิม ตัวมีพื้นปนปาก
มาใส่ถุงเท้าลูกมา ใส่ถุงเท้าก่อนบ้าง
เรารักเธอที่จะไปรักกันอ้าวเชียว
เอาใส่ถุงเท้าก่อนนี่อันนี้ใส่เองได้ไหมนี่
รองเท้า กระเป๋าไปด้วย
อ่ะลองใส่ถุงเท้าเอง
กระเป๋าไปด้วย
ใส่ถุงเท้าก่อน อันนี้
กระเป๋าดูไปด้วย
เบิ้งลูกใส่ถุงเท้าก่อนเบิ้งมาตีนมา
อยากเธอไปหา
ได้ยินบ่ล่ะ
อยากโทรไปหา
เบิ้งมาใส่ถุงเท้าก่อนนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆ
อยากโทรไปหา
ยกขาขึ้นยกขาขึ้นมา
อยากโทรไปหา อยากโทรไปหา อยากโทรไปหา
แค่นี้นะคะเดี๋ยวป้าทำผมให้น้องนุ้ยตัดก่อนนะครับผม
อยากโทรไปหา อยากโทรไปหา
ดูใส่ถุงเท้า โอ้
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ